ลูกไฮใส่เฮอยู่สบายดีพี่น้อง
อืมกองงามมาเลย
ไม่ได้คนเบิ่งมันก็ได้แค่เจอเอส
มื้อนี้ออนหน้าหัวเกี่ยวข้าวนอนอยู่นา
ไล่มีการเอ็ดเอ็ดมา
เนิน
อืม
มาพี่มามาบ่าวอูมลงมา มาพี่มา
ยานคือเขา
มีชื่อนมให้ได้
ให้ครับ
จะให้อีได้
เพื่อเกิดนะเอาลานลงเอาเฮ้ยแววลงอ่ะ
นี่บรรยากาศพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่า เดี๋ยวหอบของไปเทงก่อนมื้อนี้เอานอนอยู่เทงหน้าน้อย
อย่าท่าย
พี่สาวเอาไปนอนกับลูก ลูกไฮใส่เฮอยู่นี่
เอได้ลูกเงินเอได้ไง ส่งน้อยไม่ได้เฮอแม่เอาไว้เฮอไว้
เออพี่โก้อันนี้กันนะได้มามา
ดำหน้ามีมาไอ้บ่
ไปละพันของไอ้ปู
เวิร์น
อืมเอาเบอร์
มาไอ้บ่ดำหน้าเอิ้น
อ่า
นะตัวนี้ก็จะได้โอ้โหจักเงินแล้วบ่นี้
เนี่ยน้อง กูจักเงินไปสามเดือนสี่เดือนเห็นคน
อ่ามันโจทย์สอนว่ามันใช้เงินแล้วบ่
ไม่ได้สอนมันเห็นเห็นเขาถือแล้วก็มันคอโลดหมอจักเล็กน้อยเดี๋ยวนี้เขาฉลาดเออ
อันนี้ฮะนะ
มาพี่มะ อ่า
ลูกโจทย์จักเงินเป็นปีป่า
บ่าวเงินให้มาพี่มะ
อืมบักอันนี้เพื่อก็ว่าไปซื้อขนมกับเขาจัก
ความเป็นว่ากัน
เอาขนมเฮ้อแล้วเอาเงินเฮ้อเขาโลด แล่นไปผู้เดียวก็ได้ทำนี้นะเอ้า
นี่ฮะ โอ้
แกเถิด
หา
ไม่ได้กินดอกมื้อนี้
ว้าวพมีซื้อ
อ่ะแก้ไหมอ่ะ
เออ แอบว่ากินกันเลย นะ
คือมันก็ซอยอยู่
ผักข้าวเยอะ คนนี้เพิ่นนึงว่าชื่อเพชรน้องจะเลิกตังนะคะชื่อภาษาอังกฤษว่าเห็นแชร์นักว่าอยู่ เพิ่นว่าจะเขาอย่าไปเบิ่งเขาติดตาม เดี๋ยวติดตามใน YouTube
โหเลย
เยอะมันกินแล้วมันมักเว้าสบายสบายดีพี่น้องเมื่อนี้จะมาพบกับ
เออวันนี้ฮะว้าว
ประเทศเออ
เธอมันว้าวดู
มาพบกับสาวเอิญเนาะวันนี้
พี่น้อง
อ่า
มาเอิญ
พี่น้องมาเด้อพี่น้อง
เออโอ้เราเป็นเนาะเออ
กินข้าวมื้อนี้ก็ว่าเป็นกินกับลาบ
หากินทางอันนั้นเด้อ
พรพาวาวเด้เอ็ดนี่
เธอเขาติดตามเด้อเออหากินทางโทรศัพท์นั่นแหละ
สบายดีพี่น้อง
กินกับลาบเท่าคนเนาะกินข้าวข้าวอีหยังนี่สอนเนี่ยก็พอก็พอแล้วฟันเอเทนเรา
สบายดีพี่น้อง
เออ
มักน้อยนี่เพิ่นอย่างอื้อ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 น้องเขา
ตัวนี้กระแถมอีติอ้าวอ้าว
อืม
กินหลายๆให้ใหญ่ไวๆมาไถนาให้ไม่ใหญ่
อย่ามาว่าพอมันเห็นมึงกับมันเต้นนะเพื่อจ้า
มาอยู่ดอก
ปลาเพิ่งเว้าหลายกันมันเว้าตีทีบลงเทิน
นะ คนวันนี้แหละแห่งแพงปลาอ่ะ
ไม่ได้ตีมันตอกว่าหลาย
พี่ตากิน หากิเลส
ตั้งอีแม่ เอิญเอฟเลยนะมาพี่เนาะเอามาพี่เนาะ
จะได้จะลงพักก่อน
แล้วบ่าวไทย
ลักลีเนาะ
มันบอกอุ้มแน่
เอามาพี่
แล้วมันให้
ยานอีก
เฮ้ยผัดยาน นี่เห็นมันยานเนี่ยน่ะ
ตัวนี้
บักมันผมยาก
มือตาเมาเมาอยู่ กินอย่างเดียว
มันมาอย่าใต้หูเฮ้ย
รุ่นนี้
ยามา ย่านใช่ด้วย
อาหารบ้านนอก
ตัวนี้จะแห่งเบิ้งตัวนี้
อืม
ได้ลงคือคุณ ยูทูบ ก็คนติดตามนะอ้าวตัวแทนมากระถิ่นนะนี่
ข้าวเด้อพี่น้องว่าเพิ่น
หลาน หลานชายนะ
เพิ่นมาดูกินเหล้าเท่าแล้ว
ผู้ทางหลังหลานสาวย่าน <laughs> เป็นผู้สาวละงาย
ตัวนี้แห่งเบิ้งตัวนี้แห่งแงนตัวนี้
สาวเอิญ
กินข้าวเด้อพี่น้องบางคนเอาค่ะ แซ่บบอกกินข้าวกับหนังเหล้าเท่า
พี่น้องพี่น้อง